ครับสวัสดีครับ มาเจอกันกับ episode ที่ 2 ครับ เรื่องของการขุดบ่อน้ำตื้น หรือบางท่านก็เรียกว่าบ่อน้ำซึม หรือบางท่านก็เรียกว่าบ่อน้ำซับ หรือบางท่านก็เรียกว่าห่วงคอนกรีตหรืออะไรก็ตามแต่ ตอนนี้ รถขุดมาแล้วครับ ผมใช้รถขุด Cat นะ Cat 320D นะครับ ค่าจ้างเนี่ยชั่วโมงละ 2,000 บาทครับทำไมแพงจัง มีคนถามว่าทำไมแพงจัง ก็เพราะว่างานมันน้อยนะเขาเอา 2,000 บาท ที่เลือกตัวนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันขุดได้ลึกครับ ขุดได้ลึกถึง 6 เมตร 6 เมตรถึง 7 เมตร แนวดิ่งนะ แนวดิ่ง เพราะฉะนั้นเราขุดแค่ประมาณสัก 6 เมตรพอนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาห่วงคอนกรีตเนี่ยยัดลงไปนะครับ ตอนนี้กำลังขุดอยู่นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ในตอนที่เขาขุดไปได้ระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าการขุดโดยใช้แมคโครในการขุดบ่อน้ำตื้น ขุดยังไง แล้วคุ้มไหม วันนี้จะสรุปให้ดูด้วยครับว่า ใช้เงินใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ และผลของการขุดในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้รถแมคโครกำลัง เขาเรียกว่าทำทางเนาะ ตอนนี้ขุดพอเป็นเราแล้ว อันนี้ขุดไปประมาณสัก 10 นาที ลึกประมาณ 3 เมตรแล้ว เดี๋ยวเขาจะต่ออีกประมาณสัก 3 เมตร นะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เขากำลังจะทำทางเขาเรียกว่าทำทางลงฝังเขาเรียกฝังแมคโครลงไปหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเขาจะลงไปขุดต่อให้ได้ประมาณ 6 เมตร เราจะยัดห่วงประมาณ 15 ท่อน เป็นอย่างน้อยนะ 15 ท่อน จะได้น้ำลึกมากเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดวิดีโอไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะนำเสนอต่อครับผม ครับขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการนำห่วงลงนะครับ น้ำค่อนข้างจะเยอะมากนะ เราขุดเช้านี่ห่วงคอนกรีตมาตอนเย็นครับโหน้ำมหาศาลเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการโยน ห่วงลงไปนะครับ ห่วงคอนกรีตขนาด 1.2 เนาะ โอเค มาแล้วครับ ผมจะถ่ายแค่คลิปสั้นๆนะ แค่ประมาณอันเดียวนะ แค่ประมาณอันเดียว โอ้โห นี่เรียกว่าต้องใช้ทักษะค่อนข้างจะสูงครับ ในการที่จะลงห่วงคอนกรีต นะฮะ หย่อนลงไปแล้วครับ หย่อนลงไปแล้วครับ โอ้ my god โอ้โห ค่อยๆหย่อนลงไปครับ เรียกว่าต้องมีประสบการณ์นะครับ ต้องมีประสบการณ์ เรียบร้อย นี่คือวิธีการลงนะฮะ ลงไปแล้วหนึ่งอัน เดี๋ยวจะมีคนลงไปปลดครับ เดี๋ยวจะมีคนลงไปปลด นะครับ โอ้โหผมจะถ่ายแค่อันเดียวนะ บอกเลยว่าโอ้โหจิตใจแบบ กระตุ้มกระโอ้โหตุ้มตุ้มต่อมต่อมครับ นะฮะ
ไม่อะไรมีติดไป นั่นลงเลย
น้ำตอนนี้เราวิทน้ำออกนะครับ นะครับ
ไม่ได้เอาเชือกมีดไปด้วย
โอ้ น้ำก็ขึ้นไวมากนะ
ที่นกปอออกยากเลย
โอเคหนึ่งด้านออกมาแล้ว โอเคโอเค
ไม่ต้องมัดกันนี่
ไม่ต้องมัดแล้วทีนี้ นะ
พอทดลองดูได้แล้วมันไม่หลุดเนาะ
ครับมันไม่หลุดแล้ว สุดยอดครับ นี่คือการทำบ่อน้ำซึมนะครับ ก็เดี๋ยวจะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันอีก ในตอนที่เราลงกันเสร็จนะครับ โอเค อันนี้อันที่5ครับ อันสุดท้ายนะฮะ อันสุดท้ายบางคนบอกว่ายังไม่เต็มคือเรารอท่อครับเราสั่งไว้แล้วครับเราสั่งรอวันนี้ท่อมีน้อยครับเราเลยลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะ เมื่อท่อมาครบเราก็จะลงอีกทีหนึ่งวันนี้ลงไว้แค่ว่าเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ นะฮะ จะได้แบบว่ากันดินมัน
พอเลย
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับแป๊บเดียวฮะอันแรกๆนี่นานหน่อย
นิดแล้วครับ
อันนี้ยาวหน่อย นะครับโอ้นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับการขุดบ่อน้ำซึมนะแล้วก็การลงท่อโดยใช้แมคโครครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะการขุดเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถือว่าเร็วมากดีกว่าขุดกับคนแล้วขุดได้ลึกด้วยเราขุดได้ประมาณ8 เมตรนะครับแล้วก็ลงห่วงคอนกรีตขนาด120 เซนนะครับแต่ว่าเนื่องจากห่วงคอนกรีตเรามีน้อยเราเลยลงไว้5ก่อนอีกประมาณสัก15ห่วงนี่เราจะลงทีหลังเพื่อให้ขึ้นมาเหนือผิวดินนะครับแล้วก็ จะใช้รถแมคโครตัวเล็กในการกบต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของการลง ห่วงคอนกรีตหรือห่วงซีเมนต์ในการทำบ่อน้ำตื้นหรือบ่อน้ำซึมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ สวัสดีครับกะลักกะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขขอบคุณมากๆครับ